เฮ้ยไอ้อ้วบจะไปฆ่ามันสิ
ทำไมเหรอ หรือว่ากลัวข้าจะเจ็บไม่ต้องกลัวหรอกยังไงมันก็ปาข้าไม่ถูกอยู่แล้ว
เปล่าคือพวกข้าไม่ได้กลัวเองเจ็บแต่กลัวว่า
โอ้
นี่แหละที่ข้ากลัวล่ะ
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย
นั่นนะสินายท่านแต่ว่ารีบหนีกันก่อนเถอะ เพจนะ
หนีไปก่อนสิแล้วน้ำยาวิเศษของข้าล่ะคุณทู ยาข้า หมดกัน
ใช่แล้วนายท่านนะหมดเกลี้ยง
วันนี้เสนอตอนรอยแค้นที่ฝังลึก
ไม่น่าเลยนายท่านกำลังจะได้ดื่มยาทำให้กลายเป็นอมตะอยู่แล้วเจียว
ทำไมนายท่านต้องมาตายแบบนี้ด้วย
หยุดนะไอ้หนู
ข้าลูกพี่พวกข้าแล้วคิดจะหนีไปแบบนี้เหรอ
โอ้ยทำเนียนเลยนะ
ฮะ แกเป็นใครกันวะอย่ามายุ่งนะเว้ยเดี๋ยวมาเรื่องส่วนตัวนะ
อ๋อเหรอเรื่องส่วนตัวยุ่งไม่ได้เหรอ
โอ้ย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 
น้อยเนี่ยแกทำน้องข้า ข้าไม่ปล่อยแกไว้แน่
หนีไปหนูทางนี้ก็จัดการเอง
อ้าวตาบะหูดบอกให้รีบไปก็ไปสิก้านกล้วย
จ้ะลุงรถถังขอบคุณจ้ะ
โชคดีนะไอ้หนู
ทางนี้แน่เหรอนะจี๊ดริดไม่ผิดแน่นะ
ไม่ผิดอยู่แล้วแน่นอน 100% เลย
โอ้ยเมื่อกี้ก็พูดแบบนี้แน่นอนทุกทีแล้วก็ผิดทุกทีเหมือนกัน
เถอะนะคราวเนี้ยใช่แน่ๆ เฮ้ย แย่แล้วแย่แน่ๆเลยไอ้อุ้ยดูไม่ได้
สวัสดีชบาแก้วสวัสดีจ้ะก้านกล้วย
จะจ้องตากันอีกนานไหมเนี่ยเมื่อกี้วิ่งหนีอะไรมาไม่ใช่เหรอ
อ๋อจริงด้วยรีบไปกันเถอะชบาแก้ว
รีบไปกันเถอะชบาแก้วโถ่เอ้ยชวนแต่หญิงอ่ะเป็นอย่างนี้ตลอดเฮ้ย สิง
เร็วสินะเจริต
ไปละ โอ้ย
อย่างนั้นเอามาเลยเจ้ารถถัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ย ตัวเล็กๆหน้าหม่ำ เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเข้าเบ้าตาพอดี
เป็นไงเจ้าเหลือมรู้จักมังคุดหลานข้าน้อยไปซะแล้ว
โอ้ ย
<laughs> เย่
เก่งจริงก็จัดการพวกข้าให้ได้สิเคยได้ยินไหมฉายาชมดฝ่าจอมโหดพวกข้านี่เองล่ะ
อ๋อเหรอไม่เห็นเคยได้ยินเลย
อ้าว
โอ้ยปล่อยนะปล่อย โอ้ยเล่นทีเผลอแล้วพวกเอง
รถถังใจเย็นๆเว้ย หาทางอัดพวกมันให้ได้นะ
อัดพวกมันเหรอได้เลยตามมาหูด โอ้ย
เจ็ดสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
เฮ้ยรถถังเอ็งก็เก่งเหมือนกันดีว่าไม่เสียแรงที่ข้าฝึกมานะเว้ย
สบหหสบายหายห่วงแบบนี้มาเป็น10ก็ไม่กลัว
หนีโอ้ยอ้าวเฮ้ยโอ้โหอย่านะอย่าได้โปรดอย่าทำข้าเลยข้าขอแล้วนะ
ไม่ต้องขอจัดให้อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินเยอะๆเลยนะก้านกล้วยแล้วที่หลังอย่ากินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าอีกล่ะในป่าเนี้ยอะไรก็อาจมีอันตรายได้ทั้งนั้น
กินไม่ไหวแล้วล่ะ อิ่มจังเลยอะว่าแต่ว่าชบาแก้วเธอยังไม่เล่าเลยว่ามาที่นี่ได้ยังไงอะ
ฉันตามเธอมาเองแหละตอนแรกคิดว่าจะกลับเข้าหมู่บ้านแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน อยู่ๆฉันก็ รู้สึกเป็นห่วงเธอขึ้นมา
เป็นห่วงฉันเหรอ
ใช่ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไปกับเธอจนกว่าเธอจะได้พบกับแม่
จริงเหรอชบาแก้ว
จริงสิ
แล้วเธอไม่คิดถึงพ่อ ลุงมาหูดเหรอ
คิดถึงสิพ่อก็คงคิดถึงฉันเหมือนกันแต่ยังไงฉันก็คงปล่อยเธอไว้ตามลำพังไม่ได้
ขอบใจนะชบาแก้ว
ไม่ต้องขอบใจหรอก เพื่อนกันก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว
จ้า